เออ ดูที่จะพูดใหม่นะโทษทีสอนผิด โอเค
ขอให้
เออ ที่บอกว่า ไอเนี้ย a กำลังสองอ่ะ มันเป็นที่บอกว่า v สองไป v สองไปได้หกครั้งอ่ะ ความจริงอ่ะ a กำลังสองอ่ะหมายความว่ามันเรามาดู a กำลังหนึ่งก่อนดีกว่า a กำลังหนึ่งปึ๊บปึ๊บ ก็อย่างหนึ่งมันประมาณว่า v หนึ่งไป v หนึ่งอ่ะ v หนึ่งไป v หนึ่งอ่ะมีได้กี่ครั้ง โดยที่เคลื่อนไปได้แค่ครั้งเดียว ก็คือไม่มีเลย ก็เหมือนแบบว่า v หนึ่งใช่ป่ะ v หนึ่ง v หนึ่งไป v หนึ่ง เคลื่อนไปครั้งเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าเคลื่อนไปครั้งเดียวมันก็ได้แค่ไป v สอง เห็นไหมเคลื่อนไปครั้งเดียว v หนึ่งไป v หนึ่งเคลื่อนได้ครั้งเดียว มันไปกลับไป v หนึ่งไม่ได้ เออลองเอาใหม่ลองดูใหม่ ถ้าเป็น a กำลังสองอ่ะ หมายความว่ามีกี่วิธีที่ v หนึ่งไป v หนึ่ง ที่แบบเคลื่อนที่ได้สองครั้งแล้วจะกลับมา v หนึ่ง หมายความว่าเนี่ยลองดู สมมติบอกว่า v หนึ่งไป v หนึ่งใช่ไหมโดยเคลื่อนที่ไปสองครั้ง เคลื่อนที่ไปสองครั้งจะมีหนึ่งวิธีก็คือเนี่ย v หนึ่ง ไปปุ๊บเคลื่อนที่หนึ่งครั้งสองครั้งกลับมา v หนึ่ง ลองดู v นี้แล้วกัน v สองไป v สองเคลื่อนที่ มีกี่แบบที่เคลื่อนที่สองครั้งแล้วกลับมา v สองก็ดูมีหกวิธีใช่ไหมดูวิธีหนึ่ง ดูนะ v สองนี่นะ v สองตรงนี้ เคลื่อนที่ครั้งแรก หนึ่งสองนะนับเป็นหนึ่งวิธี เคลื่อนที่ครั้งที่สองหนึ่ง สอง นับเป็นอีกหนึ่งวิธี หนึ่ง สอง อีกหนึ่งวิธี หนึ่งสอง อีกหนึ่งวิธี หนึ่งสองอีกหนึ่งวิธีแล้วก็หนึ่งสอง อีกหนึ่งวิธีเนี่ยก็ครบหกครั้งพอดีใช่ป่ะเคลื่อนที่สองครั้งแล้วกลับไปจุดเดิม ลองดู a กำลังสามก็เหมือนกันหมายความว่า จะเคลื่อนที่ มีกี่วิธีที่เคลื่อนที่สามครั้งอ่ะแล้วกลับไปที่ จุดที่ต้องการอ่ะลองดูอันนี้ง่ายๆ v หนึ่ง v หนึ่งไป v หนึ่งโดยเคลื่อนที่สามครั้งได้แค่ครั้งเดียวได้แค่แบบเดียว ลองดู v หนึ่ง กลับมา v หนึ่งก็ หนึ่ง สอง สามนะได้แค่ครั้งเดียวไปครั้งอื่นไม่ได้ละไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่เกิน ก็ไม่ได้ละได้แค่ครั้งเดียว แล้วลองดูอันนี้ v หนึ่งไป v สาม โดยเคลื่อนที่สามครั้งได้หกได้สองวิธี ก็เป็น v หนึ่ง หนึ่ง สองสามหนึ่งวิธีละแล้วก็หนึ่ง สอง เอ้ยหนึ่งสองสามอีกหนึ่งวิธีก็มีแค่สองวิธี โอเคพอละ น่าจะเข้าใจแล้วแหละ